ดีทุกคนนะคะ วันนี้เราพามาเล่บ้านเดี่ยวนะคะสองชั้นนะคะเนื้อที่อยู่ที่83ตารางวานะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ สามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ หน้าบ้านก็สามารถที่จะจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันนะคะ จอดรถเองได้นะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ นี่เป็นภายในตัวบ้านนะคะ อันนี้รอบๆบ้านนะคะ มีรอบบ้านกว้างมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะ กว้างถึง2 เมตรครึ่งด้วยกันนะคะรอบบ้าน ข้างๆบ้านนะคะ เรามาเลยข้างในกันนะคะ นี่ข้างในนะคะ ก็คือข้างล่างก็จะมีห้องน้ำนะคะอำนวยความสะดวกให้นะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะ นี่เป็นอีกห้องนึงนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะแล้วก็เปิดประตูออกไปข้างนอกได้นะคะ มีห้องครัวนะคะเปิดประตูออกไปข้างนอกได้นะคะ อันนี้ต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างก็เป็นห้องน้ำนะคะ มี อำนวยความสะดวกให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นราวตากผ้านะคะที่ว่าง สบู่ยาสีฟันนะคะ มาในส่วนของ ชั้นข้างล่างนี่ก็คือสามารถที่จะเก็บของได้นะคะเพราะเขากันหมานกันไรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มีพัดลมอะไรให้ด้วยนะคะ สีส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นชั้นสองนะคะขึ้นมานะคะ ชั้นสองขึ้นมาในส่วนของชั้นสองนี่ห้องสองห้องนี้คือสามารถเดินทะลุกันได้นะคะเดี๋ยวพาไปในห้องอื่นก่อนนะคะ นี่นะคะห้องนี้ก็คือ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้นี่ค่ะสามารถที่จะแต่งตัวได้เป็นห้องแต่งตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟให้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นเสื้อผ้า สูงถึงเพดานเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ มาในส่วนของห้องน้ำนะคะก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้กับ ลูกค้านะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็คือสามารถที่จะเดินออกไปได้นะคะ
ออกทาง อ๋อ กุญแจอยู่ข้างล่าง
นี่นะคะ เดินออกไปได้นะคะ อันนี้ห้องนี้มันเดินลู่กันได้นะคะ สองห้อง หรือว่าอาจจะทำเป็นห้อง เนี่ยค่ะ ห้องเด็กห้องครัวนะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ นี่อีกห้องนึงนะคะ ได้ อีกห้องก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะ มีระเบียงออกไปข้างนอกนะคะ นี่ซัก มีที่ซักล้าง มีก๊อกน้ำให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นอีกห้องนึงนะคะ ค่ะ สรุปว่าทั้งเพก็คือมีสี่ห้องนอนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสภาสูงถึงฝ้าเพดาน สูงถึงฝ้าเพดานเลยนะคะ คุ้มมากๆ นะคะ หลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6.59 ล้านบาท อันนี้มีการต่อเติมห้องน้ำมาด้านนอกนะคะ ห้องน้ำมีถึงสี่ห้องน้ำด้วยกันนะคะ ห้องนอนก็สี่ห้องนอนนะคะ อันนี้สภาพบ้านนะคะ สวยงามอยู่เลยนะคะ มีแถมแอร์ให้ด้วยนะคะ
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคลิปบ้านริมคลองนะคะ ที่ว่านิยะนะคะ ได้พาเพื่อนๆ ไปแลนะคะ เป็นบ้านริมคลองที่ว่าบรรยากาศดีสวยงามมากๆ นะคะ แล้วก็บ้านนะคะ ห้าห้องนอน ห้าห้องน้ำ สองที่จอดรถนะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็มีแอร์อะไรให้เรียบร้อยแล้ว บ้านเสร็จพร้อมอยู่พร้อมโอนนะคะ ใครที่ว่าสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามแล้วก็ติดต่อนิยะได้นะคะ ที่ 096 นะคะ 208 7884 นะคะ ถ้าว่าสนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ นิยะพร้อมพาแลบ้านนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ